สวัสดีครับผมชื่อ Isamu อยู่
Listen carefully.
เกม
The bandits control this station.
metro สอง พันสาม redux อ
We need to move quietly and take a look around.
ยู่ อี พี ห้าเอาละ
If we don't see my friends, we get the hell out of here.
คราวนี้มา หลังโจรละ เอาละเราใจเลยเห็นเพื่อนอ้าว เมื่อกี้รอดตายฝ่าผมมีแทนเอาละ ว่าไงเพื่อนเอายังไง
I remember this crate.
เออแต่ฉันลอง เจรจากับพวกนั้นดูสิ
Let's just... Shit, I can't fit.
โอ้แย่แล้ว
Okay, you just stay here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
First in.
เปิด เอาละครั้งแรก โอ้โหเสียงก็ดังดัง
Hold it! Who are you?
โอ้เน็ต โนอยู่
Hey, give me some light.
เฮ้ยใคร
Oh, ho, ho.
โอ้
Who do we have here?
โอ้ มีแม็กนี้ด้วยเหรออืม
It's Bourbon the Huckster.
โอ้ย
Look who's talking.
รูมองว่าเป็นใครฮะ
Take me to your boss.
อู้มาดิไปคุยกับบอสนะ
I have business with him. The boss? But of course!
บอสน่ะเอาละ อ่า
And to the boss it is!
นี่เนี่ย เอาไปเลยนี่เนี่ย เอาคืนไปดิ
Where else would you like to go, huh?
เอายังไงฮะอืม
Okay, that's enough.
โอเค ไหม
Or else we'll have to drag him.
หนูว่าไม่มีอะไร
Move it.
มูบิด
We'll finish this later.
ไปแล้วนะเสร็จละ
Move it!
ไปแล้ว
See if he's forgetting something. I don't see his stuff around.
Yeah.
ออกเพื่อมา โอเค
Yeah. There's nothing but the rats here.
เย่ ได้ติด หนูโอเคมันแค่หนูใช่
Okay, let's go then.
เอาละ โอ้ลื่นมาเดิม เมื่อกี้เครื่องมันจะหน่วงๆนะ เฮ้ยอู้ เมื่อกี้หน่วงๆ
Too much room after all.
ดูมาสุ เอาละ วนนะ นี่เนี่ย เก็บกระสุน มาเก็บไอ้นี่ด้วย โอ้โห เฮ้ย โอเคเติมกระสุน เอาละเก็บ เก็บตรงนี้อีก จะดูกระตุกอีกไหมเนี่ยฮะเครื่องเราเนี่ย พอนะอย่ากระตุกนะ สงสัยทำงาน Windows สิบ น่าจะ สิบเอ็ด น่าจะหน่วงๆ <laughs> การทำงาน โอ๊ยโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอา ปิดครับ เกือบหลุดเกือบแล้ว ปิด แล้วก็ตัดเชือกอันนี้ด้วยเชือกกับดัก เชือกกันนะ อันนี้นี่นี่นี่เอาละตัดเชือก
What the hell's your problem?
What the hell is this?
Badger told me not to eat this shit, and I did anyway. Oh, you moron. So I'm a moron. Just
โอ้
Pain's killing me. Oh, shit. I'll be right back.
ฮ่าฮ่า
That's some rotten luck. Go, go, go!
ไม่ต้องวิ่ง เหมือนจะวิ่ง
Huh? Hey, looks like there's...
โอ้ยโอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว
Hey, what the fuck was that?
<laughs> เกือบแล้ว เอาละเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นความสนใจ เอาละโอ้ยเกือบแล้ว ตัดเชือกเรียบร้อยอันนั้นก็ เรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อย โอเค โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว Come on ไอ้ไอ้ตัน โจรใช่ไหม
I wouldn't be surprised if he had us competing with Why? We're doing all right as it is. And that could bring a war down. To hell with it. Yeah, it's a pity though that he's done the old guard in. Those are some fine men he knocked off.
ไอ้สามตัวก็เก็บทีหลัง โอ้ เอาละ รีโหลดก่อน เอาละเติมกระสุน ชาร์จกัน ชาร์จแรงๆ เอาละร้อนละ แค่นี้พอ อู้เอาละ เอาละ อ่ะเฮ้
See the guy they got just now? No, who was it?
No what's that
Bourbon.
ดู
Damn, I can't believe it.
เอาไง
Where did he get the balls?
Wolves
We shouldn't give a damn.
คอมบอดี้คอมโมโด
Cool. Always
เกือบแล้ว
<laughs> No shit. The new pops has a real grudge against Bourbon. I'll be surprised if that lying drunk lives till morning. <laughs>
Would the new pops torture the guy?
He might, but that's a lot of effort. Probably just shoot him in the head.
Good riddance, I say.
Fuck. With this new war, it's gonna go down the drain. Hey, what the fuck? Huh?
โอเค ดีแล้ว ดีมาก ไม่เห็นนะ ก็ต่อย แต่คนต่อยต่อยขอต่อยหน่อย ตรงนี้รู้แน่ โอ้ดิ <laughs> ใครนะ ไม่รู้ ไม่รู้ เอาละเดี๋ยวไปก่อน
Definitely seems a possibility now.
อืม ลื่นละ โอเค <laughs> คอมเราลื่นไม่ค้าง คราวที่เราเล่นค้างเลย คอมน่าจะรับไม่ไหว เอาละ เติมไป เติมไปเงียบเงียบๆนะ
Hmm.
เออตรงนี้ใช่ไหม เอาละ ถูกต้อง
I wish the boss just come up and I could go.
ทางนี้ ทางนี้จะมีคน อุ๊ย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 โอ้โห
Hmm.
เกือบแล้วเมื่อกี้ stealth ไม่ทัน โอเค ขอบคุณ stealth ไม่ทัน เอาละ stealth ไม่ทัน เกือบแล้ว เกือบแล้ว ยิงตาไปก่อน <laughs> ช้ำเลยแผลช้ำ ไม่ช้ำละ แดงแจ๋แล้ว โอเค เกือบละ เดินเงียบๆไว้ โอ้ เอาละ มีปืนอยู่ใช่ไหม เนี่ย ลูกซอง เอาละ โอเค โอ้ย ไม่เอาเลยวะ อย่ายิง เสียงดัง เอาปืนนี้ ปืนนี้
Why the fuck do I have to stay here? Nobody around. Not a soul.
วัวจะเงียบ เออ เอาละ รอ รอจังหวะ เอาละ ฝั่งโน้นเดินไปแล้ว เราไปฝั่งนี้ เราปามีดบ้าง <laughs> ตัดเชือกไว้นั่น อย่าเผลอ อย่าเผลอ โอ้ โอ้ย
Just a few more bullets left. Maybe the boss would. Fuck, who am I fooling? Why do I have signed up for this shit? Uh, seems like... Uh, not.
นี่เนี่ย โอเค เงียบ เงียบไว้ดีแล้ว โอละไม่รู้ <laughs> เงียบไว้ ต้องยิงด้านบน เก็บไปแล้วนะ <laughs> ให้มัน alert ตกใจ โอเค ให้มันตกใจนะ มันไก่ตก
Scary fucking place. Alarm! Enemies here!
alert <laughs> ให้มันตกใจ <laughs> อย่ามีเพื่อนมายิง ไม่รู้ ไม่รู้ มันโง่ มันโง่ <laughs> มันโง่ แกล้งตกใจเฉย
Not here. Boys, let's move out. Nice and slow. What's up? None. You? Not inside. Move on. Stay cool, guys.
นี่
Just
Oh, soon. Pretty soon.
<laughs>
Okay, let's look for the beach. Stay sharp.
Beach. Oh, soon. Pretty soon. How about here? Go. Where could he go?
<laughs>
He isn't going anywhere. We're gonna find him.
อุ้ย
You see the guy they
ยิงปืนเห็น
No, who was it? Damn, I can't believe it. Where did he get the balls?
เมื่อกี้พลาดเอาไหม
That asshole Bourbon thought he'd just have a drink with the boss.
Everything's cool.
Well, if it was the old boss, maybe.
Yeah, we also gonna do it. Me and you? Eh? Sure, but... Fucking drug. Hey, what the fuck? Huh?
โอ้โหหนึ่งตัว มาระยะ อย่าจะเอนะ โอเค
Got down on
ลองไปลองไปอ่ะ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
I got feel like some bitch creeping up to me even now. Jumping anyone's throat in the old days.
นี่เนี่ย อืม เนี่ย โอเค
Been cold ever since the fucking days, you know.
ต้องยิง นิ่งไว้ก่อนนะ
And me standing here like a jackass. I'm not sure.
โอเค <laughs> เอาละเรือไม่เห็นละ
What the fuck? Where's the next shift anyway?
ล็อก ทำไมล็อกสนิทนะ เออ เกือบสเตลแตกละโอเค เอาละมันไปแล้วนะ โอเค ฆ่ามันละผ่าน ต่อไป ปิด เดินเอื้อมมือไปปิด ปิด อันนี้ตัด
Wish I had
ตัดทิ้ง โอเค
Not as scary when you have some food.
เปลี่ยนลูกซอง เอาละ รีโหลด โอเค รอมันมาก่อนนะ จังหวะ
He's going to guard my ass.
ยิงตรงนี้ก็มันก็รู้แหละ โอเค
It is five.
มันค่อยๆเดินมา ช้าๆ
Standing guard
นี่เนี่ย โอเค เอาละ <laughs> อ้ว <laughs> ให้มันตกใจแหละ ดูดีมากเกิดอะไรขึ้น <laughs> จะทำไก่ตื่นนะ อย่าทำไก่ตื่นนะ อื้อหือเชือกไม่สมผล ไฟก็เหมือนกัน <laughs> เห็นจากระยะไกลปุ๊บ อ่า ไม่โดน โอเค ไม่เห็นหรอก
Shit, I'd love a drink. Yeah.
ไม่โดนอะไร
What the fuck is holding the boys up? Do I have to fucking stand here until tomorrow?
นะครับ
Damn Rex.
ดูดิ ลืมไปหาตู้เซฟมัน กุญแจอยู่ไหนนะ ตู้เซฟ
So, you let him do the classic. Here, thirty thousand feet.
ดับไฟได้อะ
What a spooky place.
โอเค โอ้ตู้เซฟอยู่ข้างใน
Where the hell is it?
เป็นนี่ไง
It's not the frontage, but it still feels like a bullet's gonna hit my
<laughs> เสียงเพลงก็เอาเก็บไม่ได้
Yeah. Top of the week for us. No matter how many
โอ้โห <laughs> ไม่น่าเลยเอาไปปะ ควรจะ <laughs>
What the hell? All right, comrades, let's move out. Nice and slow.
<laughs>
Clear. You?
Not the side.
มอเตอร์ไซค์
Move on. Steadily. Don't stick your heads out.
อืม
Stay cool, comrades. There he is!
โอ้โห ไม่เห็นไม่เห็น
Not here.
โอ้โอ้
A brother's down! Shit, he's down!
เฮ้ยเมื่อกี้สเตลพลาด โอ้
Okay, let's get the bitch for that!
โอ้ เอาละ <laughs> เกือบรู้เลยไม่น่าเลย เอาละ ให้ยิงอ่ะ ให้ดัง โอเค เอาละ มา
What did you bring with you, bastard?
บิช บัสตา
Answer, suka, or I will shoot you!
เอาไงฮะเอา
What? Who is it? Who is it? One night! Hypocrite Bourbon who?
โอ้โห
Artyom!
เอาเชื่อม
Who the fuck is...
โอ้โห ยิงโอ้โห อะไรกัน เอือตาละ ไม่ทันขาดเลย โอมาละฮันเตอร์ตายแล้ว เอ้าใครอ่ะ อ๋อคาน
You can keep your weapon down, young man.
เอ้า วางไปล่อง
A sad but not unexpected finale for the likes of him. My name is Khan.
คานฉันชื่อคาน
Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed.
อือหือ
I'm going back to Kursk. This station's humidity is making me rheumatic.
โอ้โห โอ เค
If you'd rather share your friend's fate,
เอาละ
then by all means,
จะเสียเวลา
stay.
ไปละ แค่สตาร์เอาละ มันจะมาให้ได้โอ้โหคานช่วยเราทันทีแหละ อ้อม
A wise decision.
ไปไป <sighs> ขอเจ
Khan's appearance caught me by surprise.
ขอ ปิดคลิปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะมี
Although while fighting the bandits, I did sense someone
ก็ผมไปละ
helping from the shadows.
บ๊ายบาย